Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. ถอนวัชพืชค่ะ Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. ที่จริงหญ้าพวกเนี้ยครูชอบมากเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นวัชพืช อ่ะ พอ อุ๊ย ตาย ถอนออก เดี๋ยวเอาไปเกิดที่อื่นก็แล้วกันนะคะ ให้เรียบร้อยสวยงาม มันหกหลายก็บ่ได้พี่น้อง